<laughs> เอาเจ้าส้ม เจ้าแดง แกทำไมเป็นคอมพิวเตอร์ล่ะ เอ้าแล้ว แล้วคนทุกคนหายไปไหนทำไมเหลือแต่คอมพิวเตอร์ เกิดอะไรขึ้น เจ้าส้ม เจ้าส้มไม่มีหน้าตาด้วย มีแค่บีช โอ้ โอ้เวอร์ชันอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ my god นี่ครับ นี่คืออีกหนึ่งเวอร์ชันครับ ที่ผมไปเจอมาครับ งงมาก <laughs> ผมเข้ามาปุ๊บ เออแปลกๆ เอ๊ะทำไมมันมีแต่คอมลองใส่ดู เอ้า ส้มกลายเป็นคอมพิวเตอร์ไปแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้โห แล้วแดงนี่ก็คือยังอารมณ์ไม่ดีเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ว่าจะกลายเป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็เถอะ ก็ยังอารมณ์ไม่ดีเหมือนเดิม แกนั้นมันสมกับคนที่แบบหน้าตาแบบอารมณ์ไม่ดีสุดๆเลย เป็นคอมพิวเตอร์ก็ยังอารมณ์ไม่ดี ส่วนเจ้าส้มนะครับ ในเวอร์ชั่นก่อนเนี่ย ผมจำได้นะครับ เขาเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสนะฮะ ร่างนี้ครับ เป็นเอ่ออารมณ์บีช <laughs> อารมณ์ตัวอักษร พี่หน้าตาพี่หายไปไหนเนี่ย ไม่รู้ครับ อ่ะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ กับเจ้า Sprunki Incredibox เอ้ย Incredibox Sprunki แบบคอมพิวเตอร์อ้อแบบว่าแบบนี้มาแรปกันหน่อยและดูอีกสักตัวหนึ่งไหมอ่ะ มาเพิ่มจังหวะหน่อยละกัน อย่างที่บอกไปครับ นี่คือ Incredibox Sprunki แบบคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาดูแต่ละตัวกันนะครับ ที่ผมสนใจนะคือเจ้า Dark <laughs> เจ้า Dark ร่างคอมก็จะเป็นยังไง บีชเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันละกันนะครับ วันนี้ อ่า โอ้โห มันจริงๆ ยังมันเหมือนเดิมนะครับ แม้จะเป็น original นะครับ รู้สึกว่าเสียงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะฮะ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าครับลักษณะเนี่ย <laughs> เจ้าตัวเอ่อชิงชาบชิงชาบยี่ก็ยังหน้าตาแบบนิ่งๆเหมือนเดิมนะ <laughs> เข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยหน้าตาสมกับเป็นแกมากเลย นิ่งกว่าเดิมอีก โอ้ อืม แต่ว่าหน้าเจ้าเลส โอ้โห เข้มเข้มปึดเลยครับ มาครับ อ่ะเดี๋ยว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  <laughs> ตัวนี้มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว เออเป็น robot robot เป็นคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเหรอ อ่ะ ลองใส่ดูหน่อยครับ <laughs> จาก robot ที่เป็นหุ่นยนต์ครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ พูดตรงๆเลยนะครับ หน้าตาเขาก็ก็ประมาณนี้แหละ เจ้า robot นะครับ แต่กลายเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ อืม งั้นตัวต่อไปเลยแล้วกัน เจ้าดอกไม้ครับ ดอกไม้จะเป็นยัง เออดอกไม้มันเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเป็นคอมพิวเตอร์ได้ไงอ่ะ มาใส่สัก <laughs> นี่แกเป็นคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหม คุณผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจ แต่ว่ารู้สึกว่าต้องมีเรียกว่าวิกหรือเปล่าเนี่ยมา <laughs> ใส่บนคอมพิวเตอร์อ่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยน character นะครับ หรือว่าคนสร้างอาจจะเก็บไว้ว่าเข้าไปเป็นในคอมพิวเตอร์แล้วเป็นดอกไม้เนี่ย มันจะเป็นยังไง เอาวิกมาใส่เลยครับ <laughs> อ๋อแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่อ่านมานะครับ เจ้าตัวดอกไม้เนี่ยหรือว่าเจ้าตัวสีเขียวเนี่ยเขาใส่วิกอยู่แล้วนะ ตั้งแต่ร่างต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปลองหาข้อมูลกันดู นี่ครับเจ้าไวเนเลียนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านดูซิว่าเอ่อ original เขาเนี่ยยังจะแบบว่าใส่แบบว่าเป็นครอบปิกหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ทรงผมนะครับผมอ่ะอ๋อนี่ไงครับ The hair she had is not actually hair นั่นก็คือแบบว่าผมของเขานะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมจริงด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่างาน เพราะฉะนั้นนะครับเจ้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับนั่นคือวิกนั่นเองท่านผู้ชม <laughs> ถึงแม้ว่าตัวร่างกายเขาเนี่ยวิญญาณเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ แต่ว่ายังมีผมอยู่อ่ะโอเค เป็นวิกนั่นเองสำหรับเจ้าตัวสีเขียวไป ตัวต่อไปนะครับ เป็นเจ้าสีเทามาดูหน่อยซิยังมีหูแมวหรือเปล่า มีครับ โอ้โห โอ้โหหน้าเข้มปื้ดเลยครับ เฮ้ยเขียนว่าอะไรอะ Cost Suppression Causes Strength Ordinary Cost Strength Ordinary Strength Cost Ordinary Strength <laughs> คืออะไรอะเจ้าเทา อืม เจ้าตัวใส่หมวกครับ <laughs> ตาก็ยังเขอยู่นะโหขนาดอยู่ในคอมพิวเตอร์นะพี่ พี่ก็ยังตาเขอยู่เนี่ยพี่ใครก็ได้ไปปรับระบบคอมหน่อย คอมมันเคลื่อนย้ายตาไม่ใช่ได้ไม่ใช่หรือไง <laughs> ยังเขยันในคอมครับ โอ้โหน่าสงสารไหม <laughs> น่าดูมากเลย เออ ร่างปกติเขาเนี่ย original ก็เออน่าดูนะน่ารักดีกลายเป็นคอมเนี่ยน่ารักกว่าเดิมอีก <laughs> โอ้น่ารักน่ารัก ไปเจ้าตัวต่อไปเลยครับ เจ้าตัวเหลืองข้างๆเจ้าตาเขโอ้เป็นแบตเตอรี่ครับ เหมือนเดิมเลยครับ แต่แค่ไม่มีหน้าตานะฮะ ใช่ไหมไม่มีหน้าตาครับ ตัวต่อไปครับ เจ้ากรีดการ์ด โอ้โอ้เก้าแปดเก้าเก้าแปดแปดอืม เลขฐานสองใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมอยู่ๆพี่กลายเป็นเลขฐานสิบเดี๋ยวนะคอมพิวเตอร์เขาไม่มีฐานสิบพี่ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นนะครับ ในแบบว่าโปรแกรมแฮกเกอร์นะฮะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาอ่านฐานสิบไม่ค่อยเป็นนะครับเขาเลยแบบว่าถนัดการใช้ฐานสองนะครับ ฐานสองคือห้ามมากกว่าสองก็คือศูนย์กับหนึ่งนั่นเอง จะกลายเป็นภาษาเขานะครับ แต่นี้ใช้เป็นฐานสิบแทนนะครับเก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดแปลว่าอะไรอะมีความหมายไหม ไม่รู้ <laughs> อาจจะมีความหมายลึกซึ้ง แต่ว่าเราอ่านไม่ออกไม่ได้เรียนนานละ มาครับ อุ้ย อันนี้น่ารักแฮะ ดูสดใส Love Time Fun Love Fun Love Fun Love Fun Time Love ได้เวลาของความรัก ความรักที่สนุกสนาน ความรักที่บริสุทธิ์ Fun Love โอ้ นี่ครับ น่ารักมาก <laughs> เออ นี่น่ารักดี ชอบชอบเก็บไว้ยาวๆเลย ไปครับครับเฮ้ย <laughs> ดวง ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็ยังเป็นคอมพิวเตอร์ <laughs> คนคิดก็สร้างได้ด้วยนะแล้วพี่พี่ไม่มีไฟฟ้าพี่มีหน้าตาได้ไงเนี่ยพี่ ไฟฟ้าพี่ขาดหมดแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย โอ้ย <laughs> น่าจะมืดไปครับเจ้าม่วงอืมอ๋อ หน้าพี่แกยังอยู่ข้างในอยู่เลยเนี่ยพี่โดนดูดเข้าไปใช่ไหมหูยังโอ้โห <laughs> ยังมีหูครับยังมีเขี้ยวยังไม่ไม่ใช่เขี้ยวโทษครับเป็นเขาเป็นเขาส่วนหน้าเขาเนี่ยโดนดูดไปแล้วดูดไม่ครบด้วยหูยังกางออกมาอยู่เลยคนสร้าง <laughs> เอ็นดูน้องจังหน้าตาแบบเบื่อหน่ายขออ่ะต้นไม้เดี๋ยว <laughs> ต้นไม้คอมพิวเตอร์อ่ะมาหน่อย What อันบัลเริ่มเลยครับพี่ออกมาเถอะถ้ามันจะลำบากขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องไปอยู่เป็นคอมพิวเตอร์กับเพื่อนๆหรอกโอ้โห <laughs> เข้าไปทั้งตัวเลยไง ไหนลองใส่พี่มีขาไหมโอ้โหอันบิ๊กเบิ้มเลยเกินเจ้าเหลืองครับมาข้างๆกันเลยครับ โอ้เจ้าเหลืองไม่มีตา โอ้ my god เจ้าคอมพิวเตอร์ครับไม่ได้แบบว่าดูดค้นลูกตาพี่แกด้วยแล้วพี่จะมองเห็นได้ไงเนี่ย <laughs> คนสร้างเกมเอ็นดูน้องหน่อยโอ้โห นี่ครับ ยิ้มแย้มครับ มีแบบมีหน้าบึ้งไหมไม่มีนะเป็นเออเขาเรียกว่าร่างที่มีความสุขสุดๆครับเจ้าตัวสีเหลืองนะถึงแม้จะไม่มีตาก็เถอะไม่เป็นไร มา ผมเก็บเจ้า ดอกไม้ต้นไม้แล้วก็เจ้าตัวนี้แล้วกันน่ารักดีสามตัวครับมา ตัวต่อไปครับนายอำเภอครับ ชึบโอ้นายอำเภอพี่หน้าเบี้ยวนะ <laughs> พี่ พี่กลับหัวก่อน พี่โอ้โห <laughs> พี่เขาน่าจะลืมกลับหัวให้คนสร้างอีกแล้วเดี๋ยวคอมพิวเตอร์พี่จะเป็นอะไรเนี่ยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ซ้อนสองอ่ะ อ้าวเหมือนเดิมคอมพิวเตอร์โอเค อืม Would you like to have some fun? โอเคน่ารักมาก ไม่แย่ครับ มาครับเจ้าตัวต่อไปครับแมวขาวน่าจะมีหูแมวเหมือนเจ้าเทาโอ้จริงด้วยครับ เออ <laughs> น่ารัก เออน้องน่ารักมากเลย อันนี้น่ารักครับอ่ะเจ้าแมว <laughs> อันนี้แบบว่ามูดแบบมีความสุขนะอันนี้แบบ เจ้าชายเย็นชาอันนี้คือเจ้าหญิงเอ่อขี้เล่นชัวร์เลยน่ารักมากเลยสองตัวนี้โอ้ชอบอ่ะ <laughs> ชอบชอบชอบมากเลยชอบมากเลยอ่ะไปต่อครับสีเทาออกนะครับแล้วก็เจ้าชมพูครับ โอ้ หูพี่หลุดออกมาอีกแล้วครับ <laughs> น่าจะใส่ไม่เต็มครับหูใหญ่เกินคอมพิวเตอร์มีแค่นี้เองอ่ะ เลยสองตัวครับ เจ้าตัวสีฟ้า มาดูหน่อยสิหนุ่ม taste ดีโอ้ taste ดียันในคอมครับโอ้โห พี่ พี่ออกมาก่อนถ้าพี่จะ taste ดีขนาดนั้น อือหือ โอ้โหหล่อจัด <laughs> หล่อจริงๆครับ ยอมใจ อืมไปเจ้า Black ครับ มาถึงเวลาของเจ้า ด้านมืดนั่นเอง Black Black เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดไหมหรือว่า Black อาจจะไม่เปลี่ยนโหมดท่านผู้ชมไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองดูนะครับไปโอ้เปลี่ยนโหมดครับ <laughs> โอ้ อ้าวแล้วคนละข้างๆนี้ไม่ไม่เป็นคอมพิวเตอร์แล้วเหรอ <laughs> พี่โอ้โอ้โอ้โอเค spoil ไปเล็กน้อยนึกว่าจะไม่เป็นคอมพิวเตอร์ซะแล้วเป็นครับ Black ก็เป็นคอมพิวเตอร์ครับ <laughs> เป็นคอมพิวเตอร์ไปหมด โอ้อะไรเนี่ย ก <laughs> ลายเป็นคอมไปเรียบร้อยหมดแล้วมาเจ้าส้มเมื่อกี้ครับที่เห็นไปเรียบร้อยเป็นรูปหัวใจด้วยโอ้ <laughs> แล้วด้านด้านคอมพิวเตอร์มันมีอะไรมาน่ากลัวเลยพี่วัดไม่เข้าใจเลย อยู่ๆก็น่ากลัวขึ้นมาโดยการเอารูปแบบ พี เอ็น จี มาเด้งๆเนี่ยนะ โอ้โหแต่ก็น่ากลัวอยู่นะ อุ้ยแล้วเจ้าเป็นเจ้าเจ้าแดงอะเจ้าแดงจะเป็นไงเนี่ย <laughs> ปกติเขาโดนแขวนคอนะ คอมพิวเตอร์แขวนคอโอ้จริงด้วยครับโอ้โหเดาไม่ผิดทำไมแทงหวยผมไม่แทงถูกอย่างนี้บ้างเนี่ยแล้วมีซอสมะเขือเทศด้วย คอมพิวเตอร์อะไรมีซอสมะเขือเทศเนี่ย ผมถามจริง <laughs> คนสร้างเกมบอกขอให้มันน่ากลัวหน่อยแล้วซอสมะเขือเทศนี่คืออะไรดิ โอ้ นี่ครับชิงฉาบปกติหัวเขาเรียกว่าหัวเขาขาดครึ่งนะแล้วก็เหลือแค่ลูกตาไอ้นี่จะเหลือลูกตายังไงอ่ะ อ๋อ ไม่มีลูกตาครับแต่ว่าเอาซอสมะเขือเทศแทน <laughs> เป็นเสียงเคาะเสียงแบบป๊อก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 นี่ครับเป็นเสียงซอสมะเขือเทศ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามาจากไหน มาครับ น้ำบึ้งครับอันนี้โอ้เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเสียงคนจุดประทัดเหมือนเดิมเลยพี่อย่ามาจุดข้างๆบ้านผมก็พอ โอ้ what what เดี๋ยว พี่มีตาออกมาได้ยังไงพี่ <laughs> จี เอ็ม ครับ อ่าอธิบายครับหลักฟิสิกส์ลูกลูกตามันมาจากไหนเนี่ยจากคอมเหรอ โอ้ เอาเป็นว่าเขามีลูกตาจากคอมแหละเออก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรอย่าถามผมเลยมาครับเจ้าแมวเทาโอ้หน้าบึ้งแต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยครับเจ้าแมวเทาออกแนวสงสัยมากกว่านะหน้าตา โอ้ hopelessness อ่ะฮะ anxiety fear ความกลัวอือหือ restlessness อ๋อ hopelessness ความสิ้นหวังความน่ากลัว ความกลัวความท้อแท้โอมาหมดครับมาตัวต่อไปครับเจ้าตัวหมวกครับโอ้ เจ้าตัวหมวกปกติเนี่ยเขาจะโดนเจ้าเหลืองตัวนี้นะครับกินเข้าไปรอบนี้ไม่รู้ใครกินนะน่าจะเป็นเอ่อหนูท่อหรือเปล่าพี่ <laughs> หนูท่อหิวเศษเหล็กวัดหนูบ้านใครมันจะกินเหล็กเนี่ยใครกินเข้าไปเนี่ยผมถามจริงโอ้ยสัตว์ในโลกใบนี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรกินเหล็กเข้าไปได้นะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวอะไรที่กินเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเก็บเจ้าตัวจังหวะหน่อยแล้วกันสามตัวนี้นะครับและผมชอบตัวนี้ครับมีข้อความขึ้นมาย้ายนิดหนึ่งมาอีกสามตัวละครข้างบนสีเหลืองโอ้ยังเหมือนเดิมครับมีฟันและก็มีลูกตาอ่ะ อืม โอ้โหเสียงเหมือนเดิมครับลูกตาก็ยังเด้งๆเหมือนเดิมนะครับข้างในคอมพิวเตอร์จริงๆแล้วนะครับมีลูกตาของจริงครับ <laughs> หลักการไหนอีกเนี่ยแล้วตัวพี่อยู่ไหน มาตัวเขียวโอ้ฟันพี่เบี้ยวด้วยพี่ขยับซ้ายนิดนึง เออยังกรีดการเหมือนเดิมครับไปเลยไป <laughs> แสบหูไม่ใช่อะไรมาเจ้าหมีโอ้โอ้ Hope for help ฉันต้องการความช่วยเหลือนะได้โปรดช่วยฉันที โอ้ my god เจ้าหมีปกติเขาจะโดนแทงนะครับโดนแทงจากทุกทิศทุกทางนะฮะแต่รอบนี้ครับรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยโดนทุบครับ อันนี้คนเล่นน่าจะ เล่นเกมอันนี้แน่เลยอะเล่นเกมแบบ เกม Roblox ก็ได้แล้วก็สุ่มไม่ได้ <laughs> ฟาร์มมาแล้วเดือนหนึ่งไม่ได้อะไรอ่ะเนี่ยสภาพก็จะเป็นเป็นงี้แหละหน้าจอคอมแต่ว่าพี่เกครับไม่ใช่คอมปกติครับแต่เป็นคอมที่มีชีวิตครับคนเล่นเกมคนนั้นไม่รู้เลยไงว่าเขามีชีวิต ทุบซะซอสมะเขือเทศกระเด็นเลยโอ้โหน่ากลัวแฮะตรงโอ้น่าสงสารน้องอ่ะ <laughs> ผมชอบเจ้าตัวหมี โอ้ไม่นะใครทำแกเนี่ยบอกฉันมาดวงอาทิตย์จัดการนั่นแหละลูกตาลอยไปกัดคอมันมาตัวต่อไปเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาตัวจังหวะออกแล้วกันนะครับเจ้าม่วงครับตรงกลางเลยแล้วกันมาครับเจ้าม่วงเหมือนเดิมครับหูเนี่ยยัดเข้าคอมไม่ได้นะครับ <laughs> เขาก็ด้วยแล้วปากพี่มาจากไหนนี่ What <laughs> มาจากไหน ไม่เข้าใจ ต้นต้นต้นไม้โอ้โหต้นไม้พี่ยังเบิ่มเหมือนเดิมนะมีแค่ลูกตาครับร้องเพลงแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ได้ผมคิดว่าน่าจะแบบว่ามีภาพคนหายอยู่ตรงกลางหน้าจอนะแต่ไม่มีครับเป็นลูกตาแทนหรือว่าคนสร้างอาจจะหาภาพ <laughs> คนหายไม่เจอก็เลยอ่ะเอาลูกตาตรงนี้ก็ได้เอามายัดยัดใส่ใส่กันอืมผมว่าเป็นงั้นชัวร์เจ้าตัวเหลืองครับนี่ครับยังมีฟันใหญ่เหมือนเดิมนะ ไม่มีลูกตาครับ แต่ยังสามารถกัดเจ้าตัวนี้แซบๆได้เลยครับ โอ้โหหัวแบบหายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> พี่หิวข้าวก็บอกเดี๋ยวผมซื้อข้าวมันไก่ให้กินมาครับเจ้านายอำเภอครับดูซิร่างปกติจะโดนยิงตรงกลางหัวนะครับแต่ว่าร่างนี้ครับเหมือนตกใจมากกว่า ใช่ครับไม่มีการโดนยิงครับโอ้โห ร่างนี้ครับ ปลอดภัยครับรอดนะถือว่ารอดนะครับไม่โดนยิงกลับนะครับเจ้าคอมพิวเตอร์ร่างนี้ล่ะเป็นไง เอาเอาออกก่อนแป๊บนึงนะครับคอมพิวเตอร์มา ชึบโอ้น่ากลัวเหมือนเดิมครับตัวนี้ยังเหมือนเดิมครับ โยไม่มีทางซ่อนมันไม่ safe แล้ววิ่งไปซะวิ่งไปวิ่งไปไหนก็ได้ไปเลยเจ้าแมวล่ะเจ้าแมวนักฆาตกรนะครับร่างนี้สมพูสมพูยังฉีกหน้าเหมือนเดิมนะครับผมไม่รู้นะว่าเขากระชากหน้าออกมาจากคอมพิวเตอร์ได้ยังไงแต่ว่าก็โดนฉีกไปเรียบร้อยอะไรเนี่ย <laughs> โดนได้ไงก่อนเจ้าตัว taste ดีโอ้โห taste ดีมากพี่ผมชอบโอ้ย โอ้ยโอ้โหดู <laughs> ฆาตกรน่ากลัวมากในแบบตอนปิดปิดไฟเนี่ยไอตัวนี้ก็ตาแดงฉ่ำมาเลยโรคตาแดงหรือเปล่าอันนี้ก็ยังตกใจไม่หายดวงอาทิตย์ก็ใหญ่เหลือเกินพี่ปิดหน้าปิดตาทุกคนไปหมดแล้วเนี่ยตัวสุดท้ายครับเจ้า Black ครับที่ร่างนี้ครับกลายเป็นคอมพิวเตอร์เรียบร้อยขออนุญาตดูหน่อยละกันนะครับมาหนึ่งสอง เรียบร้อยครับร่างคอมพิวเตอร์นะครับหน้าตาเหมือนกับเจ้าตัวนี้ตอนเริ่มเนี่ย <laughs> ตัวเดียวกันเลยหรือเปล่าเนี่ยพี่ คนเดียวกันไหมเนี่ยน่าจะคนละคนนะครับเพราะว่าเจ้า Black เนี่ยมีรอยย่นตรงหน้าเนี่ยเยอะกว่านะครับ คนนี้น่าจะหน้ายังเด็กอยู่นะ <laughs> น่าจะอายุสิบห้า สิบหกนะครับไม่มีรอยตีนกาเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติให้ผมถ้าสมมุติมีตัวละครผมอยู่ในนี้นะครับแล้วผมเอาไปใส่นะครับก็คงจะหน้าอย่างนี้แหละ <laughs> รอยตีนกาฉ่ำเลยเราต้องสครับหน้ามาร์กหน้าบ้างแล้วจะได้หน้าหนุ่มๆกันบ้างอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Incredibox Sprunki นะครับในโหมดของเจ้าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้า Black หรือว่าอะไรก็ตามที่เก่งขนาดไหนนะครับกลายเป็นคอมพิวเตอร์ครับ <laughs> เป็น universe ของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ของจริงแล้วนะครับขอให้ทุกคนนะครับกินข้าวเย็นอย่างอร่อยนะฮะแล้วก็ขอให้ enjoy กับชีวิตครับขอให้ทุกคนมีความสุขและก็นอนหลับฝันดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม